จิตใจเราจะเป็นคนดู แล้วเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ของรูปธรรมนามธรรมนั้นเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ใจเราเป็นคนดู รูปธรรมที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเช่นร่างกายเรา มันนั่งอยู่ขณะนี้เรานึกว่าร่างกายเราไม่เปลี่ยนแปลงความจริงร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างเรานั่งอยู่เราไม่ได้นั่งเฉยๆเรานั่งไปหายใจไป เดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้า เดี๋ยวคันก็เกายุกยิกยุกยิกนะเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกายเกิดขึ้นตลอดเวลา จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเราก็จะเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจมันเป็นคนดูนะ ร่างกายหายใจใจเป็นคนดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนดูนะ อย่างนี้เรียกว่ากายกับใจมันแยกออกจากกันเรียกว่าแยกขันธ์ออกมาได้แล้ว งั้นจุดแรกนะคือรู้สึกตัว ถัดจากรู้สึกตัวคือแยกขันธ์ให้ได้ นะถ้าแยกขันธ์ไม่ได้เจริญปัญญาไม่ได้ อย่างขณะนี้พวกเรานั่งอยู่รู้สึกไหมร่างกายมันนั่ง นะรู้สึกลงไปสบายๆรู้สึกสบายๆร่างกายกำลังนั่ง ร่างกายกำลังหายใจ จิตเราเป็นคนรู้คนดูนะ งั้นกายร่างกายก็เป็นอารมณ์ คำว่าอารมณ์เนี่ยหมายถึงสิ่งที่ถูกรู้นะ อารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้ จิตคือสภาวะที่รู้อารมณ์ งั้นเวลาเนี้ย ร่างกายมันนั่งอยู่มันถูกเรารู้นะ ใครเป็นคนรู้จิตเป็นคนรู้แต่เราไม่ต้องไปหาว่าจิตอยู่ที่ไหน จิตอยู่ในร่างกายนี้แหละนะแต่ไม่ต้องไปค้นหาว่ามันอยู่ตรงไหนนะถ้าเราพยายามไปค้นหา มันจะหาไม่เจอ หลวงปู่ดูลเคยสอนบอกว่าใช้จิตแสวงหาจิตอีกกัปหนึ่งก็ไม่เจอ งั้นเราไม่ต้องหาเราแค่รู้ว่ามันมีตัวหนึ่งเป็นคนรู้อยู่ในตัวเราเนี้ย แล้วก็ร่างกายเนี่ยที่กำลังหายใจร่างกายที่กำลังยืนเดินนั่งนอนร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวร่างกายที่กำลังหยุดนิ่งเนี่ยเป็นของถูกรู้ถูกดูนะ มันเป็นของถูกรู้ถูกดูรู้สึกได้ไหมร่างกายมันกำลังถูกรู้ถูกดูอยู่ นะนี่หัดสังเกตไปอย่างนี้นะแล้วขันธ์มันจะแยกได้ พอแยกกายกับใจได้ต่อไปเราก็แยกนามธรรมนะ นามธรรม สิ่งที่เป็นนามธรรมนั้นมันมีสองส่วน นามธรรมอันหนึ่งก็คือตัวจิต นามธรรมอีกตัวหนึ่ง ก็คือสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดร่วมกับจิต ภาษาปริยัติเรียกว่าเจตสิก สิ่งที่เรียกว่าเจตสิกก็เช่นความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์นี่อันหนึ่งเป็นความรู้สึก อันที่สองคือความจำได้หมายรู้จำได้ว่าคนนี้ชื่ออะไร อันนี้สีเขียวอันนี้สีแดงสีเขียวแปลว่าให้วิ่งได้สีแดงแปลว่าให้หยุดอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าสัญญา ความจำได้หมายรู้ สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วอย่างใจที่เป็นกุศลมีศรัทธามีวิริยะมีสติมีปัญญา อย่างนี้เป็นองค์ธรรมเป็นเจตสิกเป็นธรรมะฝ่ายกุศลที่เกิดร่วมกับจิต ฝ่ายอกุศลที่เกิดร่วมกับจิตนะก็เช่น โลภโกรธหลง ในแก่พวกความโลภความโกรธความหลงพวกกิเลสทั้งหลายนี่มันเกิดร่วมกับจิตมันไม่ใช่จิตหรอก เดี๋ยวหลวงพ่อจะสอนวิธีให้หัดดูนะให้เห็นความรู้สึกกับจิตนั้นคนละอันกัน นะค่อยๆฝึกไป อย่างทีแรก เราเห็นกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันก่อน นะมันจะดูง่าย รู้สึกไหมตอนนี้ร่างกายนั่งอยู่นะใครรู้สึกลองพยักหน้าซิ ถ้ารู้สึกแล้วพยักหน้าหน่อยนะรู้สึกไหมร่างกายนั่ง รู้สึกไหมร่างกายพยักหน้า เนี่ยร่างกายพยักหน้านะ ใจเราเป็นคนรู้สึก เนี่ยคอยรู้สึกอย่างนี้นะต่อไปเราจะเห็นว่ากายกับใจมันคนละอันกัน ร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกนะ ต่อมาเราก็มาหัดดูนามธรรมบ้าง อย่างคนไหนขี้โกรธนะเราก็จะเห็นนะความโกรธมันมา เดี๋ยวมันก็โกรธเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็โกรธเดี๋ยวมันก็หาย หัดดูไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้นะ ว่าความโกรธนะไม่ใช่จิตหรอกความโกรธเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะ ความโลภก็ไม่ใช่จิตความโลภเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ความหลงก็ไม่ใช่จิตความหลงเป็นสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้นะภาษาพระ เรียกว่าอารมณ์นะอารมณ์แปลว่าสิ่ง